สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนทุกท่าน ชาวลัคนาราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน พบกับหมออ้อยเป็นประจำทุกเดือน สำหรับเดือนนี้ หมออ้อยจะมาทำนายดวงชะตาราศีให้กับชาวลัคนาราศีมีน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรักเดือนวันวาเลนไทน์ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร สิ่งที่ต้องแก้ไขและข้อควรระวัง ขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติ การงาน ชาวลัคนาราศีมีน การงานราบรื่นดี ช่วงนี้ท่านมีความสนใจ มีความตั้งใจในเรื่องการทำงานเป็นอย่างมาก แล้วก็ท่านส่วนใหญ่จะเป็นงานที่ได้รับมอบหมาย และเป็นงานที่เสริมที่ให้ท่านมีรายได้ขึ้นมา งานเยอะรายได้เท่าเดิมค่ะ ทั้งนี้ขอแนะนำนะคะ ไม่ควรรับอาสางานเพิ่ม ให้ปฏิบัติติดตามบทบาทตามหน้าที่ของท่านเท่านั้นพอ ถ้าไปรับงานเพิ่มและท่านทำงานแต่ไม่ได้เงินค่าตอบแทน มันก็เสียเวลาเปล่านะคะ การเงิน ชาวลัคนาราศีมีน อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยค่ะ การเงิน มีโอกาสที่จะได้โชคใหญ่จากอสังหาริมทรัพย์ ได้ทรัพย์สิน ได้เงินจากต่างประเทศ แล้วก็ได้ค่าตำแหน่ง ผู้ใหญ่ให้เงินพิเศษ หรือท่านมีโอกาสที่จะหมดหนี้หมดสิน ในบรรดา สิบสอง ราศีนะคะ หมออ้อยยกนิ้วให้เลยค่ะ ราศีมีนนะคะ สุดยอดมากเลยเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นเป็น นัมเบอร์วัน เลยค่ะ ท่านที่คิดจะกู้ยืม ท่านสมความปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะ ความรักชาวลัคนาราศีมีน คนโสดนะคะ ท่านมีโอกาสได้พบเจอคนที่มีฐานะ จากการแนะนำของเพื่อนฝูงของท่านนะคะ หรือญาติสนิท หรือเจอในงานในธุรกิจที่ท่านทำอยู่นะคะ คนมีคู่ได้โชคลาภจากคู่ครอง มีความสนิทสนมช่วยเหลือกันมากขึ้น จากที่เคยมีปัญหาประเภทรักสามเศร้า เข้าใจกันอุ่นใจกันเคลียร์กันได้มากขึ้น ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคนมีคู่ โชคลาภ โชคลาภจากการเสี่ยงของชาวลัคนาราศีมีน ตัวเลขเกี่ยวกับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายที่ท่านนับถือค่ะ คือบ้านเลขที่หรืออายุของท่านนะคะบ้านเลขที่ที่ท่านอยู่และก็อายุของผู้ชายที่ท่านนับถือค่ะไปเสี่ยงได้เลยนะคะข้อควรระวังชาวลัคนาราศีมีนขอให้ระวังนะคะจะเจอศัตรูคู่กรณีไม่คิดไม่คาดฝันมาก่อนหรือท่านอาจจะโดนนินทาลับหลังนำเรื่องราวส่วนตัวของท่านไปบอกต่อให้ท่านเสียหายแทงข้างหลังอะค่ะหรือระวังท่านจะเสียชื่อในโลกโซเชียลโพสอะไรก็ต้องระวังด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมออ้อยก็ขอฝากคลิปสิบสองราศีใน YouTube ช่องหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีหนึ่งคำถามหนึ่งแชร์ช่วงเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสุดท้ายนี้หมออ้อยขออำนวยอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านขอให้ทุกท่านพบกับความเจริญรุ่งเรืองโชคลาภมากองมีช่องทางในการทำมาหากินรวยรวยรวยตลอดปีตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ